ตัวอย่างที่เราจะใช้
เดี๋ยวหันหลังหันไปยืนตรงนู้นยืนมุมนู้นเดี๋ยวคนด้านหลังจะได้เห็นด้วย
นะครับ เป็นหินลูกรังนะครับ ถ้าเราไปเอามาจากพื้นที่ที่มันมีนะครับ เราก็จะได้เป็นก้อนใหญ่อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาทุบให้มันแตกนะครับ มันก็จะเป็น ก่อนที่จะได้ตามขนาดที่เราต้องการ เราต้องใช้ตัวตะแกรง ที่เป็นพลาสติกหรือตะข่ายนะครับ มากรองแล้วก็คัดแยกให้มันได้ขนาดนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้อยู่2ไซส์นะครับ ตัวแรกจะเป็นก้อนใหญ่ที่เท่ากับประมาณเหรียญ10นะครับตัวนี้
ใหญ่กว่านิดหน่อยครับ
นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเท่ากับประมาณเหรียญ1บาทของเรานะครับ ก็จะใช้อยู่2ขนาดแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวที่มันละเอียดเกินไป มันจะทำให้ระบบเราตัน เพราะว่าน้ำมันจะไหลผ่านอยู่ตลอดนะครับ ไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือพวกขุยมะพร้าวนะครับ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ อย่างตัวนี้เป็นเบอร์ละเอียดนะครับ เราจะใช้ นำมาล้างน้ำสะอาดก่อนนะครับ สัก2น้ำ แล้วก็จะหมักกับ EM ที่เราจะขยายไว้อีกทีหนึ่งสักประมาณ 5-7 วันนะครับ เพื่อให้มันมีหัวเชื้อจุลินทรีย์ในตัวขุยมะพร้าวอีกทีหนึ่งนะครับ วัสดุเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนต้นกล้านะครับ ต้นกล้าที่เราจะเตรียมปลูกนะครับ
เอาเลยเอานู้นก่อนนะเวลาเพาะเมล็ดบางอันยากนั่นแหละเดี๋ยวถือไปให้ รุ่นบุญเจอบุญถือไม่ต้องถ่ายละถือไปใกล้ๆพี่เก่งไป
อันนี้จะเป็นต้นกล้าที่เราจะเตรียมนะครับ ถ้าเป็นพวกเมล็ดนะครับ อย่างสลัด เราก็อาจจะเตรียมบ่มไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้มัน แตกรากก่อนนะครับแล้วถึงจะย้ายลงใน ภาชนะที่เราเตรียมหรือจะ ดูแลในช่วงของ ในถาดหลุมก็ได้นะครับ โดยใช้ขุยมะพร้าวในการ เป็นวัสดุที่จะให้มันเจริญเติบโตก่อนนะครับ สัก 20 วัน ถ้าเป็นพวกสลัดนะครับ ถ้าตัวที่เราจะบ่มแล้วเราจะดูแลให้มันเป็นต้นกล้าก็อาจจะเป็นพวกพริกมะเขือเทศพวกนี้นะครับ หรือถ้าเป็นพวกผักกาดกะหล่ำนะครับ เราก็อาจจะใช้เมล็ดในการหว่านลงในกระถางเลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้ในการบ่มก่อนเพื่อให้มันแตกรากก่อนนะครับ ส่วนวิธีการบ่มง่ายๆ ก็คือเราจะใช้น้ำอุ่น แช่กับเมล็ดพันธุ์นะครับ น้ำอุ่นนี้ก็คือน้ำเย็นผสมกับน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เอานิ้วมือจุ่มลงดูว่า มันร้อนไหมนะครับแล้วก็แช่ไว้สักประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วก็อาจจะหากล่องเพื่อเก็บเมล็ด ป้องกันไม่ให้มดหรือแมลงนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ เพื่อเป็นตัวเก็บความชื้นอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นสัก 3-4 วันนะครับ แล้วแต่สภาพ แล้วแต่เมล็ดแต่ละชนิดนะครับ มันก็จะแตกราก นะครับ เราก็เอามาหว่านในภาชนะที่เราเตรียมไว้ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผักชีนะครับเราก็อาจจะทำ มีการบ่มไว้ก่อนนะครับโดยนำเมล็ดผักชีเนี่ยมาทุบ แล้วก็ ไปแช่ในน้ำอุ่นก่อนนะครับแล้วก็มาบ่มในกล่องนะครับตัวนี้ก็จะทำให้มันเจริญเติบโตได้เร็วกว่าที่เราจะไปหว่านโดยตรงนะครับ จากการเตรียมต้นกล้านะครับ
การบรรจุ
ก็จะเป็นเรื่องของการบรรจุกระถางนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็นกระถางล้อยางนะครับซึ่งตัวนี้จะมีการปิด ข้างล่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับบางตัวจะมีรูเพื่อระบายน้ำตัวนั้นจะเป็นกระถางปลูกนะครับเราจะใช้เป็นกระถางที่ก้นทึบนะครับถ้าเป็นกระถางพลาสติกก็ได้หรือเป็นภาชนะที่เก็บน้ำไว้อย่างอื่นก็ได้กะละมังพวกนี้ก็พอได้นะครับ ในการเจาะ ภาชนะของกระถางนะครับถ้าสมมุติว่ากระถางเราสูงประมาณ30เซนนะครับเราจะเจาะให้มันระบายน้ำอยู่ตำแหน่งประมาณ10เซนหรือ1ใน3ของภาชนะนะครับเพื่อจะเก็บน้ำไว้ ก้นกระถางเวลาที่ปั๊มเราหยุดทำงานเราจะมีความชื้นจากก้นกระถางเพื่อจะช่วยให้ต้นพืชเรา รอดในช่วงที่เวลาที่เราหยุดปั๊มนะครับ แล้วก็จะมีตัว ตะแกรงที่เราจะใช้ป้องกันไม่ให้หินมันเข้าไปอุดตันกับระบบท่อระบายนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการตรวจเช็ครากพืชพวกบวบนะครับถ้าบวบมันมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว รากพืชมันจะหาน้ำแล้วก็อาจจะมาเข้าไปอุดตันท่อระบายน้ำตัวนี้ก็อาจจะเช็คได้ถ้าเห็นมันจะเข้าในระบบท่อเราก็สามารถตัดรากพืชออกนะครับ ส่วนภาชนะที่เราใช้จะเป็นหินลูกรังที่เราเตรียมตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ หินก้อนใหญ่นะครับเราจะวางไว้อยู่ประมาณ1ส่วนของภาชนะก็เท่ากับว่า บริเวณที่น้ำมันขัง ตรงก้นกระถางนะครับ แล้ว2ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะใช้หินก้อนเล็กที่เราเตรียมไว้เท่าเหรียญ1บาทนะครับ ใส่เกือบถึงขอบภาชนะนะครับแต่ไม่ให้ถึงขอบนะครับ เราจะใช้ขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับมาโรยเพื่อเก็บความชื้นตรงนี้นะครับไม่ถึงกับหนามากเกินไปนะครับเป็นโรยเพื่อให้มันเก็บความชื้นไว้เฉยๆนะครับอันนี้ก็ ภาชนะที่เราจะใช้ปลูกนะครับส่วนเรื่องของปั๊มนะครับ
เดี๋ยวช่วย
ปั๊มเราก็จะใช้เป็นปั๊มสูบน้ำปั๊มตู้ปลาธรรมดานะครับ
หมุนได้นะหมุนเป็นจูลี่
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ขนาดของบ่อการส่งน้ำนะครับก็เลือกตาม
เดี๋ยวให้หมุนเป็นจูลี่ เออ
แรงของปั๊มถ้าสมมุติว่าเป็นตัวที่อยู่ในระบบของเรานะครับก็จะเป็นปั๊มที่กินไฟอยู่ประมาณ75วัตต์นะครับสูบน้ำได้ประมาณ 3,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับส่งน้ำแต่ละข้างอย่างตัวในแบบนี้จะอยู่ประมาณข้างละ4 เมตรคือ1ท่อน PVC พอดีนะครับก็ใช้ปั๊มขนาดนี้นะครับ ส่วนการส่งน้ำของกระถางนะครับเราก็จะแบ่งน้ำ ออกเป็น2ส่วนนะครับ
ไม่หมดเสียงจะหมดละไหนเอาอันนั้นไปไหนล่ะอันดำๆน้อยๆมันสิเออ
จากปั๊มนะครับเราก็จะแบ่งน้ำออกเป็น2ส่วน ซึ่ง
จับอันนี้ไป
ส่วนที่จะส่งไปกระถางนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะต่อน้ำต่อท่อเข้าไปส่งให้กับกระถางเหมือนกับแบบข้างด้านข้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะให้หมุนเวียนในระบบบ่อปลานะครับ ซึ่งก็จะมีตัวที่จะช่วยเพิ่มอากาศ
นี่นะฮะ
ให้กับบ่อปลานะครับ ตัวนี้เราดัดแปลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้อากาศไปผสมในน้ำได้มากขึ้น ไม่ต้องใช้ตัวปั๊มออกซิเจน ไม่ต้องเปลืองไฟอีกตัวหนึ่งนะครับ เราใช้ปั๊มหนึ่งตัว แล้วก็จะได้ตัวเพิ่มออกซิเจนตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยประหยัดไฟไปในตัวด้วยนะครับ การทำงานของปั๊มนะครับ มันก็จะทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ในระบบนี้เราจะใช้ตัว timer ในการควบคุมนะครับทำงาน 15 นาที แล้วก็หยุด 15 นาทีนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง 1 วันก็จะทำงานอยู่ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ ส่วนค่าไฟของระบบนี้ก็จะตกประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ต่อเดือนครับ
มันรู้สึกจะทั้งหมดนี่เป็น27 วัตต์27 ยูนิต นะฮะ4 7 20 3 บาท 4 บาทใช่ไหมครับ4 4 32 100 กว่าบาทครับบวกอาหารอีกนิดหน่อยครับ ก็ในกล่องไฟที่มีนั่นน่ะหนึ่งก็มีปลั๊กไฟ สองก็จะมีตัวเบรกเกอร์ตัดการไฟดูดนะครับสามก็จะมี ตัวตั้งเวลาเท่านั้นเองครับ ระบบก็จะไม่สับสนวุ่นวายอะไร ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ นะครับ ผักก็ได้ทุกตัวครับ ครับ ยกเว้นผักหัวครับโทษทีผักหัวยังไม่ได้ลอง กะหล่ำปีได้ครับตอนหน้านี้นะฮะกะหล่ำปีบรอกโคลีกะหล่ำดอกได้หมดครับครับได้หมดครับ ถ้าในระบบกระถางยางนี่นะฮะมะละกอแคบ้าน ไอ้มะกรูดมะนาวลงได้หมดนะครับ ลงได้อย่างละต้นแล้วเราก็ปลูกผักชีอะไรรอบๆเขา ครับ
แตงโมแล้วยังมีฟักทองอีกนะครับ จะมี
ก็ท่านสามารถดัดแปลงได้เรามีเอกสารอยู่นะฮะแต่ไม่สามารถจะแจกได้ท่านอาจจะต้องเสียเงินซีนิดหนึ่ง